เก็บเปลือกมันมาให้พี่น้องเอ้ย มาให้ลูกชายข่อยสองเถิกนี่แหละ เปลือกมันเปลือกมันต้น เพิ่นเฮ็ดขนม เก็บมาในซิโนพู้นแหละ พวกไม้เพิ่นกินนี่เด้ เท่ามึน มึนแท้ๆได้นี่ เป็นเด็ก วี ไอ พี ได้นี่บ่ให้เข้าคอก <laughs> บ่ให้เข้าคอกนำหมู่ พวกนี้บ่แม่นเด็ก วี ไอ พี พวกนี้ ให้ไปเล่นขี้ดินให้กินขี้ตมขี้งัวเพิ่นนั่นแหละ บ่แม่นเด็ก วี ไอ พี พวกนี้ อันนี้เด็กพิเศษ บ่ต้องขัง ปล่อยไว้ข้างนอกอันนี้ ให้หากินหญ้ายามกลางคืน ยังสองเถิกแหละพี่น้องเอ้ยเลี้ยงไว้พอได้แยง พอได้เป็นงัวงามคู่นำเพิ่น